คนหลีกไกล
พอใจหรือยังอ่ะ
ยัง ที่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันต้องการรู้ความสัมพันธ์ระหว่างรัตนินกับผู้หญิงคนนี้
นี่วสา จะเอาอะไรอีก คุณก็รู้อยู่แล้วว่าแม่นั่นอ่ะมันไม่ใช่ผู้หญิง
ถือว่าช่วยเพื่อนแล้วกันนะ
ช่วยก็ช่วย
ถ้ามันเป็นทอมจริงๆอ่ะ จะสู้อะไรฉันได้
นะครับคุณแม่ โครงการสร้างโรงแรมใหม่ของคุณแม่เนี่ย ยังหาที่ไม่ได้เลยนะครับ ผมว่า คุณแม่รีบหาดีไหมครับ
ยังไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ลูก เราก็ไม่ได้รีบร้อนไปไหน เราไม่ได้รีบสร้างภายในปี2 ปีนี้นะ แม่อยากจะรอให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นกว่านี้หน่อย
แหมคุณแม่ ถ้าคุณแม่รอให้เศรษฐกิจมันดีที่มันก็ขึ้นราคาสิครับ ผมว่าตอนนี้เหมาะสมที่สุดเลยนะครับที่คุณแม่จะซื้อเก็บเอาไว้ ที่ดินซื้อเก็บเอาไว้มันก็ไม่บูดไม่เน่าไม่เสีย แถมมีแต่จะกำไรนะครับคุณแม่
นี่ ลูกนี่พูดอย่างกับนายหน้าค้าที่อย่างนั้นแหละ
อ้าว ผมก็พูดตามหลักความจริงนะครับ
คุณแม่คะ พี่นี้อ่ะเขาไม่ได้อยากเป็นนายหน้าค้าที่ดินหรอกค่ะ เขาแค่อยากเกี่ยวดองด้วยเฉยๆใช่ปะ
คุณแม่ครับอย่าไปฟังในวีนะครับ ผมน่ะเห็นแก่ธุรกิจพันล้านของคุณแม่ต่างหาก
ไม่ต้องมาพูดเลย ถ้าไม่มีสาวมาเกี่ยวด้วยล่ะแม่ไม่เคยเห็นลูกมาแลธุรกิจของแม่เลย
เอาเลยครับคุณแม่ ยังไงก็เชื่อผมนะครับ ตอนนี้เวลานี้เหมาะสมที่สุดเลยนะครับ ที่จะเลือกที่ดินใหม่สำหรับที่จะสร้างโรงแรมของคุณแม่ในอีก5 ปีข้างหน้า
ยังไม่ซื้อจริตเราอะ
โอ้คุณแม่ครับเชื่อผมนะครับ ผมว่าตอนนี้เหมาะสมที่สุดเลยนะครับนะช่วงนี้ดีที่สุดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
วันนี้ผมดีใจที่สุดเลยนะครับที่คุณปามาทานข้าวกับผม
นี่คุณนี้เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ ก็คุณนี้บอกให้ปาเอาที่ดินที่อยู่ในสต็อกมาเสนอคุณเพิ่มเพราะว่าแม่คุณจะทำโรงแรม แล้วนี่ คุยเรื่องที่ดินในนี้นี่มันไม่โรแมนติกไปหน่อยเหรอคะ
ผมว่าสถานที่โรแมนติกก็ต้องเหมาะสมกับการทำเรื่องโรแมนติกจริงไหมครับ
เรื่องโรแมนติก
เออผมหมายถึงว่า ถ้าอยู่ในที่ที่มีบรรยากาศดีๆเนี่ย ผมจะสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนี่ครับ
อ๋อนี่ คุณสามารถตัดสินใจได้แทนคุณแม่คุณด้วยเหรอคะ
แน่นอนสิครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นนี่ปา present เต็มที่เลยคุณชอบที่ดินแถบไหนบ้างล่ะคะบางนาบางพลีบางบอนบางกะดีชอบที่ไหนบ้างมีเนื้อที่ตั้งแต่10 ไร่ยัน100 ไร่เลยนะคะเชิญเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ
ผมว่า เราทานข้าวกันก่อนดีไหมครับผมหิวแล้วแหละเรื่องธุรกิจเนี่ยเราเอาไว้คุยกันทีหลังนะครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมสั่งอาหารให้คุณปาทานแล้วกันนะครับรับรองคุณปาจะต้องถูกใจแน่ๆเลย
นั่นเหรอคะ เออก็ได้ค่ะ
แล้วอาการแบบนี้เป็นมานานยังครับเนี่ย
อ๋อก็เป็นมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ แต่ว่ายาเนี่ยหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วพี่โหน่งแกก็ไม่ยอมไปขอที่โรงพยาบาล
นี่ดีนะผมผ่านมาแถวเนี้ย ถ้าไม่งั้นคงจะแย่ไปมากกว่านี้นะครับเนี่ย
แล้วนี่พี่จะเป็นอะไรมากพี่นิน
ก็ผมให้ยาไปเข็มหนึ่งแล้ว เดี๋ยวอาการคงจะดีขึ้นนะครับ แต่ทางที่ดีผมว่า พี่น่าจะมียาเนี่ยติดไว้ที่บ้านตลอดเวลานะครับ พี่มีโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวเนี่ยไม่ควรจะประมาทนะครับ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะโทรไปที่โรงพยาบาล ผมจะสั่งยาไปให้แล้วพี่แวะไปรับที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
นี่ถ้าไม่ได้นินนะพี่แย่แน่ๆเลย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับพี่นะเราคุยกันเอง สมัยผมเรียนที่บอสตันน่ะผมยังให้พี่ทำกับข้าวกินบ่อยๆเลย ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบพี่
คุณปาพูดอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าเปล่า เปล่าค่ะ อุ้ย
เดี๋ยว ใช้ของผมแทนก่อนแล้วกันนะครับผมยังไม่ได้ใช้เลย รับรองความสะอาดครับ
ขอบคุณนะคะคุณนี้ ตายถ้าเกิดผู้ชายทั้งโลกเป็นอย่างคุณนี้เนี่ยผู้หญิงทุกคนต้องกรี๊ดสลบแน่ๆเลยค่ะ
กรี๊ดเนี่ยกลัวหรือว่าสยองหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะกรี๊ดชอบสิคะ
แต่ผมไม่เห็นคุณปาจะกรี๊ดผมเลยนะครับ
<laughs> คือว่า ต่อมเสียงของปานี่มาอักเสบนะคะมันได้แต่เสียงแหบๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะคุณนี้
เสียงคุณปาไม่ว่าจะเล็กหรือว่าจะใหญ่เนี่ย ยังไงผมก็อยากได้ยินเสียงคุณปาตลอดเวลาเลยนะครับ
คุณนี้ครับ ปาขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เชิญครับ
เดี๋ยวพี่ไปรับยาที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับผมโทรไปสั่งที่โรงพยาบาลไว้แล้ว
ขอบใจนินมากนะจ๊ะ
ครับ อ้าวกุญแจรถ ใส่อยู่ข้างบนนี่
ท่องไว้ท่องไว้ เพื่อเงินเพื่อเงินไม่ว่ามันจะเลี่ยนแค่ไหนจะเบื่อแค่ไหนก็ต้องทน เราต้องขายที่ให้ได้
<laughs> สวัสดีครับ เอ๊ะวันนี้สงสัยคงจะพาแฟนสาวคนสวยมาทานข้าวนะครับ เอ๊ะหรือว่าเป็นแค่กิ๊กกันเฉย
กิ๊กบ้าอะไรล่ะ ใครมันจะไปสวีทหวานแหววเท่าคุณนะคุณหมอคนสวย
ๆผมว่าสวยยังไงก็คงสู้กิ๊กของคุณวันนี้ไม่ได้หรอก
อุ้ยปากอย่างเงี้ยทำไมมันน่าจะมีแค่ตัวเดียวเอ้ยสปีชีส์เดียวในโลกนะ
อ๋อหรือว่าคุณชอบแบบประเภทสุภาพบุรุษอ่อนโยนนั่นแหละครับ
แน่นอนก็ไม่ใช่พันธุ์ดุปากจัดกัดไม่เลือกอย่างคุณก็แล้วกัน
นี่คุณระวังนะโบราณเขาว่าเกลียดอะไรเนี่ยก็มักจะได้อย่างนั้น
ไอ้ผู้ชายอย่างคุณเนี่ยนะแค่หางตาฉันยังไม่อยากจะแลเลย กระเทยก็ไม่ใช่ เก๋เปล่าก็ไม่รู้
ถ้างั้นผมว่าคุณต้องคอยดูให้ดีแล้วล่ะ นะ
ขอบใจมากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ เงินค่าเหนื่อยกับคำขอบคุณของฉันก็น่าจะพอนะสำหรับงานง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องมาหวังอย่างอื่น
นี่ อารวีเขาไม่ถูกกับแฟนคุณน่ะก็คงไม่มีอะไรน่ากังวลหรอกนะ
ทำปากจัด นินไม่สนหรอก
เอาเป็นว่ามีอะไรให้ผมช่วยเหลือก็บอก คุณก็รู้นี่ ว่าผมอะเต็มใจ
ขอบใจจ้ะ
เหตุอันใดพอความรักเธอเริ่มต้น